โอ้ย ฝนเอ๋ยคันว่าฝนเดือนเก่าตกบ่เศร้าน้ำแห้งแอง ละลักมันตกล่างบนแรงคือฝนฟาง บ่กึ่งกัน นวลในในเอ๋ย ละนาง แล้วบัดนี้พันลนาเป็นขอพ่อเป็นก่อนได้ฮ้อนหำเสาดอนใจดำฝากแต่คำไว้ให้อายคอยท่าอีกหนึ่งปี นับตั้งแต่มือนั้นจนมาฮอดมือนี้ได้ปีกว่าแต่ขั้วหาเสร็จจากการทำนาได้เที่ยวหาตามน้อง เดือน12ก็จนสิ้นบุญกฐินเอ้ยก็พ้นผ่านฤดูกาลก็เปลี่ยนปีนพอฝนสิ้นผัดแม่นหนาวเมื่อลมฝนเอ้ยยังลมว่าวทั้งลมหนาวย้ำเดือนสี่ละหอดยามงานประจำปีบุญพระเวทคือคืนแต่คืนนั้นพี่เที่ยวหาตุดสงกาดบ่เห็นหน้าอายน้ำหาเอ้ยบ่ได้อยู่เมืองหนองบัวลำพูทั้งหน้ากลางแก้วกวงไปท่วงแล้วกะบ่เห็น สีบุญเรื่องบ่เว้นได้เลยเพ่นหอดนนสั่งทั้งสวนนาคู่หาเขตน้ำสมก็จนเกียง ละน้องโมซอก็จนเสียงเมืองกูจับเอ้ยบ่ได้กินอำเภอพือตลอดสิ้นจนวินง่วงได้นังเงา ละบ่อยากกินหอดเขาได้นั่งเจ้านกเกาหัวผู้สาวตัวให้ลุงคอยสิจอยตายไอ้หาคน หัวเมืองไหนก็หาหมนไอ้น้ำมนตั้งไหลเล่า ละว่าสิไปปีเดียวเกือบ3 ปีล่วงเขาบ่เห็นเจ้าได้เที่ยวหาออกจงอิดออนลาอายเลยพาอำเภอเพ็ญนี่แล้วแถวสังคมน้องหานพันบันดุงก็ไปคน ละทั้งทุ่งฝนเอ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยทั้งทุ่งฝนก็ไปแล้วแถวชัยว่านบ้านคุณซากุมเพราะว่าเขาซาตึงกำลังเต่าว่าแต่งบุญละเห็นเขาหนวดเขาปุ่นเอาบุญใหญ่บังไฟแสนน้ำหาแฟนใจดำคำคืนมายืนยัง ละมาเบิดบางเอ้ย บัดปุ่นแล้วบ่เห็นแฟนแค้นจลอนางเอ้ย โอ้ยไปสิถาดสมอว่าสิพ่ออีน้องหลงห้องหลุดบ่เห็น จนบ่มีมันเว้นนนศาสตร์ก็ไปหาได้ละน้องพ่อปันมาเบิดบุญในนางเงาเก่ากล สารวนบ่เห็นหน้าอ้ายน้ำหาจนอิดอ่อนกลับมาเมืองอุดรในเสียงวัวประกาศเอิ้นหาน้องยังบ่อาย ละเท่าสินไสผู้หายประกาศสวยทั้งสาวสีเกือบ3 ปีบ่กลับมาอายเที่ยวหาออกจนเกียงข่าวเข้ามากระจายเสียงเสียงคำพาประกาศข่าวละทั้งไอ้ดอดลุงยาวสาวลาตีประกาศเอิ้นได้ยินบ่ไปอยู่ใส พี่คำหอมเพิ่นก็ได้ประกาศข่าวสอสอสอฟังบ่น้องอำคำเบาพี่ชายนำหาน้อง สาวละไม่วันห้องโฆษณาประกาศเพ้นอาวที่เสียนกระสวยเอิ้นไปเพิ่นสู่ว่าอยู่ใส ละสาวสิบจิตประกาศให้ได้ยินบ่งำคำสาวดอนใจดำมาสร้างคำพี่ลงใด หรือว่ามีแฟนไทยอยู่ในลงข้อผ่าถามเมืองฉันฐานะทั้งคุณจะเห็นบ่ ละนมสะกดยังตั้งต่อพ่อได้ยินนอข่าวเอินฉันมาบ้าน พี่ป่วยใจนวลใน ละนาง
โอ้ โอ้ยฝนเอ้ยฝนเดือนเก่าตกบ่เท่าน้ำล้นทง สาวอุดรยำตรงป่าบ่ลงในแต่ตอง หรือใส่น้อง ใส่บ่มัน ใส่บ่มัน น้อย นาง มาบัดนี้ขอบรรยายจดหมายน้อยสาวอุดรนอนคอยเดือนสำก้อยอายบ่เต้า บ่ได้ยินหอดข่าวหนาวหัวลมโคดีคู่แต่คอยสู่กะบ่มา ออกจนหอดเดือนหน้าเดือนหกผ่านมาถึงเจ็ดฝนห้วยห้ำลงเม็ดไก่นาเอากา ลงไปนาไปยินเกอจิตละเมอเพ้อน้ำพี โอ้ยจนสิพ่อ3 ปีคำที่พี่บอกน้องไอ้ของทาอย่าเปลี่ยนใจ เข้าพรรษาวาสินหน้าอายใช้มาวมทำบุญ หรือว่าทุน ความรักน้องบ่เคยทำไว้ หมู่พันเอาพันใหม่ปลูกฝังไปน้องกะซอยวาสนามาสร้างหน่อยคอยเกิดละเมอ หอดเดือนเก่าน้องอยู่ท่าดำนาจะออกจนเบิดเกิดเป็นหญิงผิดหวังจังแม่นกรรมของน้องเป็นแนวลองแนวเล่นเน้นผู้หญิงบ่มีค่าหมู่เขาซาทั่วบ้านประจานน้องพ้องยักไอ มาจะดำโพแต่อายแม่นเปิดนายน้องแนวใดนอพี่นอตัดสินใจสิน้ำหมาอายบ่มาสิน้ำคน สิน้ำวันออกจนพอแถวลงท่อ น้องเรียบลามแฟนเอ๋ย สะพานเหลืองสะพานดำน้ำวงเวียนน้ำพุ่งอยู่ในทุ่งน้องเที่ยวหาแถวลงหนังวิตาจนขาอ่อนสอนอดน้ำมาเป็นใจโคตรเจียบรถชนแต่วนเกี่ยวเที่ยวไปถามสำล้อบอกขอสอรถเมล์ผ่านคนโดยสารนับลอยจนใจน้องในเที่ยวหาถามว่าพวกแม่ค้าตลาดแจ่มในแนมมา สร้างเฉลิมวัฒนากะบ่เห็นแฟนน้อง หรือไปกองความก่อมีแจงโซ พาสู่ เที่ยว สาวอุดรใจเดียวใครเขาเขียวอีพ่อซ้ำน้ำมาอายจนจ้อยพร้อมเงินเท่าใดน้องกะป้อมน้ำมาพี่ครอบความมากสงครามหนักในหัวใจอยู่บ่ไหวได้นำคน นำถนนจนสุดเส้นคืนหรือเว้นบ่เห็นพี่ในเฉลิมธานีบ่เห็นมีได้นั่งให้อาลัยแขนจังแม่นสวย ทางตลาดบ้านหน่วยตลาดแจ่มไทยอีสานเทศบาลหนองบัวได้คว้ามาแล้วบ่มีหวังใจแล้วปันเบิดแนวก็โคตรจีที่เด่นแต่สาวสีตาดอนในซอยเอิญเงินน้องกะบ่เหลือสอสอสอปะเนื้อเฟือเสียงบัวซอยธรรมา ไอ้ขมาคำพา ประกาศหนาบ่เห็นจ้อยพ่ออยากตายได้ยืนในสาวละไม่บ่หูข้าวเอื่อยลาตีลุงยาวสาวสิบทิศประกาศแล้วบ่เห็นแล้วน้องเมื่อยไหล พี่สินใจผู้หายจนเล่านายแต่ธรรมาไปปรึกษาคำหอมว่าบ่เคยผ่านพอเอาที่เส้นออกจนงออูกแน่นอ น้องนาง เจ้า บ่อยากกินหอดเขามาห่วงบ่สวงอายผู้เจ้าหนึ่งผัดว่าอายไปไข่ท้าอยู่เมืองกรุงใส่ทรงลุงอยู่เมืองหลวงบ่ห่วงแฟนทางบ้านได้ทำงานมีเงินใช้มีแฟนไทยลืมสู่เก่าสาวอุดรสู่เศร้าคอยเจ้าว่าเปลี่ยนใจ ขั้นเป็นอายนั้นได้หูข้าวน้องน้ำหมาเปล่ากลับมาน้องยังคอยสิใจตายพี่ใจตุ่ม ฝากน้ำลมวันเอิญเสียงเพิ่นเพิ่นเอิญหา พี่ สาวอุดรใจดีคอยจะพี่แดบจะแย่ ขึ้นมาแม่ น้องป่วยใจ น้องป่วยใจ น้องนา